คุณผู้ชมคะมาฟังความคิดเห็นน้องอ๊ะอายสกุณาพรกันค่ะ หลังจากที่นางเอกโบนะคะ ได้ลงจากเวทีหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่นางเอกโบณัฐวรรณเนี่ยค่ะ ไปพบกับน้องอ๊ะอายด้วยค่ะพี่น้องคะแล้วก็มีการแบบกอดล้ากันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็น้องอ๊ะอายเนี่ยก็ได้พูดถึงพี่โบนะคะว่ายังไงนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็แบบมีความคิดฮอดกันเนาะค่ะ คิดถึงกันความรักความผูกพันนะคะ เรียกได้ว่าน้องอ๊ะอายเนี่ยก็รักทุกคนนะคะในวงหมอลำเสียงวิหคเนี่ยแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็เอ็นดูน้องอ๊ะอายเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อล่าสุดนี้นะคะ ทางนางเอกโบณัฐวรรณค่ะ ได้โพสต์ภาพนะคะ บอกว่าขออำลาเนาะค่ะลงจากเวทีหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้องค่ะทำให้แฟนคลับ FC หลาย ๆ ท่านถึงกับตกใจนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองค่ะนางเอกโบนะคะ ได้มาโพสต์บอกว่าลูกมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ปู่ย่าตายาย บิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองปกป้องลูกหลานทุกชีวิตค่ะณสำนักงานหมอลำเสียงวิหคที่ลูกหลานได้กราบระลึกถึง ก่อนทำการแสดงบนเวทีในทุกวันโดนบันดาลให้ลูกไม่ว่าอยู่ที่ใดกระทำสิ่งใด ขอให้ปกป้องรักษาคุ้มครอง ประทานพรให้เจริญรุ่งเรืองด้วยเถิดสาธุนี่นะคะ กราบระลึกถึงด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์นี่นะคะล่าสุดไปกราบลาแล้วนะคะณสำนักงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยที่แฟนคลับหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็เข้าไปให้กำลังใจแล้วก็หลาย ๆ คนก็ยังแอบใจหายเนาะค่ะพี่น้องคะว่าทำไมนะคะถึงได้ลงจากเวทียังอยากเบิ่งการแสดงการร้องการล้ำอยู่นะคะพี่น้องคะแฟนคลับก็แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจ แล้วก็ยังรักเอ็นดูนะคะนางเอกโบเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีแฟนคลับตัวยงท่านหนึ่งนะคะ มีคอมเมนต์ว่าแอบใจหายอยู่นะคะพี่โบ คิดถึงชุดขาวที่ยิ้มสวยๆอยู่บนเวทีจังเลย เป็นกำลังใจนะคะป้าโบกลับมาหาหนูจิ๋วเธอสบายใจแล้วมานะหนูจิ๋วรออยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะหลายๆคนก็คือบ่อยากให้ไปจากน้องอ๊ะอายเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ด้วยความที่เป็นความรักความผูกพันนะคะคุณผู้ชมค่ะ พูดอะไรไม่ออกได้แต่น้ำตาไหลแค่นั้นแม่ก็รักและอยากให้เสียงวิหคก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป เคารพการตัดสินใจของโบนะคะ หวังว่าลึกๆ หนูจะหวนกลับคืนมานี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายท่านก็คือคิดถึงมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะป้าโบจะไปจริงๆหรอคะหวังลึกๆว่าอยากให้ป้ากลับมา แต่ยังไงก็ขอให้ป้ามีความสุขกับสิ่งที่ป้าเลือกนะคะ กลับมาหาหนูจิ๋วบ่อยๆนะคะ หลายๆคนก็คือแบบยังบ่เข้าใจนะคะพี่น้องคะแต่ว่าทางคุณโบเองเนี่ยก็ได้โพสต์อำลานะคะ ทั้งใน คณะหมอลำเสียงวิหคแล้วก็แฟนคลับ FC หลายๆท่านนะคะ ก็คืออำลาผ่านหน้าเฟซแล้วนะคะพี่น้องค่ะ โดยบอกว่าขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ ขอให้เป็นการเริ่มต้นมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสมอทุกๆคนนะคะ บอกว่าอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ทุกคนอันเป็นที่รัก โพสต์นี้พี่โบณัฐวรรณขออนุญาตใช้พื้นที่ Facebook ส่วนตัว แจ้งให้ทราบว่าพี่โบณัฐวรรณได้ยุติบทบาทหน้าที่บุคลากรของหมอลำเสียงวิหคเรียบร้อยแล้วนะคะ และได้แจ้งความประสงค์ไปยังหัวหน้าวงทั้งสอง บอสนกแล้วก็บอสนุค่ะคุณผู้ชมค่ะ หัวหน้าทั้งสองก็คือรับทราบความประสงค์เรียบร้อยเช่นกัน กราบขอบพระคุณผู้บริหารครูเบล พี่ออส และเพื่อนร่วมงานทุกชีวิตในองค์กรด้วยความอบอุ่นเสมอมาค่ะ รักทุกคนด้วยใจค่ะ จากโบณัฐวรรณค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ก็เป็นหนังสือเลยนะคะ ก็คือออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่เหตุผลเนี่ยก็ทางคุณโบเองก็ไม่ได้บอกว่าเหตุผลที่แท้จริงคืออะไร แต่ว่ามันก็เป็นเหตุผลส่วนตัวนะคะ โดยแจ้งหัวหน้าก็คือบอสนกแล้วก็บอสนุแล้วนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยคือเรียกกันในวงนะคะว่าป้าโบ ป้าโบนะคะ กับหนูจิ๋วนะคะคุณผู้ชมค่ะ กับตอนนี้นะคะน้องอ๊ะอายก็คือเหมือนจะคิดฮอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ทางน้องอ๊ะอายเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงนางเอกโบแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ โดยบอกว่า จิ๋วน้อยของป้าโบ ทั้งกอดทั้งหอม คงจะคิดถึงป้าแฮง ว่าซั่นว่า เป็นโพสต์นะคะจากคุณจิระนันท์นะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ โดยบอกว่าตั้งใจทำสิ่งที่ฝันให้เต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถให้ดีที่สุด ในวันที่เราทำเต็มที่และดีที่สุดแล้ว เราจะมองเห็นตัวเราเองด้วยความภาคภูมิใจ ทุกคนจะมองเห็นไม่ว่าเร็วหรือช้า สิ่งที่เราทำหากเป็นความดีจะมีคนเห็นค่าและให้เกียรติเราเสมอ สิ่งสำคัญต้องให้เกียรติผู้อื่นก่อนเสมอเช่นกัน นำพาเสียงวิหคให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ คนเก่งนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นคำพูดนะคะจากป้าโบค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่แนะนำน้องอ๊ะอายสกุณาพรนั่นเองค่ะ ก็คือน้องจิ๋วนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ โดยแนะนำว่าเนี่ยต้องสู้ต่อไปแล้วก็ให้เกียรตินะ ให้เกียรติทั้งบนเวทีทั้งภายในภายนอกแล้วก็ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังนะคะ แล้วก็เฮ็ดสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยเฮ็ดให้มันเต็มที่ ทำความฝันตัวเองนะคะให้สุดกำลัง ทำให้ดีเต็มความสามารถ สักวันหนึ่งเราจะภูมิใจนะคะ ไม่สำเร็จเร็วก็สำเร็จช้า เราก็จะเห็นผลแน่นอนนะคะ อันนี้คือคำเว้านะคะจากป้าโบที่แนะนำให้น้องจิ๋วนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยเรียกได้ว่าคิดถึงป้าโบมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็คือแอบใจหายนะคะ แล้วน้องจิ๋วล่ะ น้องจิ๋วจะคิดถึงขนาดไหน ขนาดแฟนคลับ FC ยังคิดถึงขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ บอกเลยว่ากอดกันแน่นสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าป้าโบเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ น้องอ๊ะอายค่ะก็ยังอยู่ใกล้ๆ แล้วก็สามารถแวะมาเยี่ยมมาหาน้องอ๊ะอายได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ป้าโบก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ ก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอ มีอะไรก็คอยปรึกษาให้คำปรึกษากันแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทางคุณโบณัฐวรรณค่ะ ก็ได้โพสต์ร่ายยาวเลยนะคะ เมื่อ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ โดยบอกว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ความดีที่ทำไม่ดับสูญ ในวันนี้ก็วันหน้าไม่ช้าก็เร็ว อย่ากระทำการสิ่งใดเพื่อหวังสิ่งตอบแทนนั้น หากแต่การกระทำนั้นเพื่อคุณค่าในตัวเองต่อผู้อื่น อย่างน้อยก็มีตนเองที่ภูมิใจในการกระทำนั้นๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกชีวิตที่สู้งาน เพื่อคนที่รัก ยังคงสานต่อศิลปวัฒนธรรมหมอลำอีสานด้วยหัวใจ แล้วเจอกันที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าซั่นว่า ก็รอติดตามนะคะคุณผู้ชมค่ะ ทางแฟนคลับ FC ก็รอลุ้นอยู่นะคะ ว่าทางคุณโบเองเนี่ยจะไปที่ไหนทำอะไรยังไงนะคะ พี่น้องคะ ก็รอติดตามได้เลยนะคะ ผ่าน Facebook ส่วนตัวนี้แหละค่ะ ก็ทางคุณโบเองก็ยังบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกชีวิตของหมอลำเสียงวิหค เช่นเคยและตลอดไปนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ยังดีที่แฟนคลับก็เข้าใจนะคะคุณผู้ชมค่ะ เข้าใจเคารพการตัดสินใจนะคะ ของป้าโบเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ยังให้กำลังใจติดตามผลงานตลอดไปค่ะ บ่ว่าสิไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แฟนคลับก็ยังคอยตามไปซัพพอร์ตแล้วก็ให้กำลังใจตลอดค่ะพี่น้องค่ะ ทางป้าโบเองเนี่ยก็ได้บอกอยู่นะคะว่าเนี่ยบ้านหลังนี้ก็เหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ของป้าโบเองนะคะ ที่มีเพื่อนพ้องน้องพี่อยู่กันแบบอบอุ่นนะคะ แล้วก็จะกลับมาเยี่ยมบ่อยๆ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็เป็นความฮักความผูกพันไปแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ไม่ว่ายังไงนะคะ ก็ยังจะเห็นนะคะ คุณโบณัฐวรรณนะคะ ผลิตผลงานไปเรื่อยๆ พี่น้องก็รอชมรอติดตามได้เลยนะคะ สำหรับคุณโบณัฐวรรณจะไปที่ไหนอัปเดตงานยังไงนะคะ คุณผู้ชมสามารถดูผ่านโปรไฟล์ส่วนตัวนะคะ ก็คือ Facebook ส่วนตัวได้เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ โบณัฐวรรณนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ติดตามกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ทางน้องจิ๋วเองนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าเหมือนกำลังใจดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หลายๆ คนก็ยังมีความหวังนะคะ ว่าคุณโบเนี่ยจะกลับมาขึ้นเวทีของเสียงวิหคอีกครั้งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อาจจะเป็นฤดูกาลหน้า หรือว่าตอนไหนนะคะ คุณผู้ชมหลายคนก็คือหวังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งทางเราเองนะคะก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าทางคุณโบเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่า หรือว่ามีความประสงค์ส่วนตัวที่จะออกไปทำอะไรหรือเปล่า ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งคนที่รับทราบดีก็จะเป็นบอสนกแล้วก็บอสนุเท่านั้นแหละค่ะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ส่วนวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ